你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เหล่าชื่อขวัญนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง
形状 รูปร่าง คำแรกนะคะ เหยียนสิง เหยียนสิง แปลว่า รูปวงกลม ฟังสิง ฟังสิง แปลว่า รูปสี่เหลี่ยม ซันเจียวสิง ซันเจียวสิง แปลว่า รูปสามเหลี่ยม ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆมาฝึกทำพร้อมกับเราชื่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำภาษาจีนกับเงารูปร่างที่สัมพันธ์กัน จากนั้นติดสติกเกอร์รูปร่างบนเงาให้ถูกต้อง เหล่าชื่อจะอ่านตัวอักษรภาษาจีนให้เด็กๆฟังนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ ตัวอักษรตัวสีน้ำเงิน เหวียนสิง เหวียนสิง แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ แปลว่ารูปวงกลมใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหารูปวงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวสีเขียว ฟังสิง ฟังสิง แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหารูปสี่เหลี่ยมเลยค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ตัวสีม่วง ซันเจียวสิง ซันเจียวสิง เหลือรูปเดียวแล้วนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหารูปสามเหลี่ยมเลยค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์เห็นไหมคะ เด็กๆจะมีเงาสีดำใช่ไหมคะ ในหนังสือจะมีสติกเกอร์ให้เด็กๆนำมาติดในเงาสีดำ สมมุติว่าสติกเกอร์รูปสามเหลี่ยม เด็กๆก็นำสติกเกอร์รูปสามเหลี่ยมมาติดในเงาสีดำที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆไปทำมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดตอนที่สอง ให้เด็กๆนับจำนวนวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ที่ประกอบเป็นหุ่นยนต์ จากนั้นเขียนบอกจำนวนเป็นภาษาจีน เด็กๆจะสังเกตว่ามีคำภาษาจีนทั้งหมดสามคำนะคะ เรามาดูกันที่คำแรกเลยนะคะ คำนี้ก็คือคำว่าหยวนสิงที่แปลว่าวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับวงกลมกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ในระหว่างที่เรานับให้เด็กๆพยายามขีดทับตามเหล่าชื่อด้วยนะคะ ถ้าเรานับวงกลมวงไหนไปแล้วเราก็ขีดตามเหล่าชื่อด้วยนะคะ อีหนึ่ง เออสอง 三สาม 四สี่ มีทั้งหมดสี่รูปใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขสี่ภาษาจีนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คำศัพท์ภาษาจีนตัวที่สองตัวสีเขียว ฟังสิง แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ เรามานับรูปสี่เหลี่ยมพร้อมกันเลยค่ะ อีหนึ่ง เออสอง 三สาม 四สี่ 五ห้า 六หก 七เจ็ด 八แปด 九เก้า 十สิบ 十一สิบเอ็ด 十二สิบสอง 十三สิบสาม 十四สิบสี่ 十五สิบห้า นับได้สิบห้ารูปใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนเลข十五สิบห้าบนเส้นสีเหลืองเลยนะคะ เด็กๆเขียนตามเหล่าชื่อได้เลยค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ ซันเจียวฉิง แปลว่ารูปสามเหลี่ยม เรามานับรูปสามเหลี่ยมพร้อมกันเลยค่ะ อีหนึ่ง เออสอง ซานสามนะคะ เราก็เขียนเลขสามภาษาจีนเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกลับไปฝึกพูดคำศัพท์ภาษาจีน แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แบบฝึกหัดจะยากสักหน่อยนะคะ เด็กๆพยายามดูในคลิปที่เราซื้อสอนนะคะ แล้วเขียนตามเหล่าชื่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ 再见。